ถั่วตี้สำหรับเอาหื้อนกนะครับ ก็จะประมาณอยู่เอี้ยนะครับ เอามาป่นๆ กั๋นเนาะ แปด เก้า 10 11 ชนิดก็แล้วกั๋นเนาะ แล้วแต่จังหวะตี้มีถั่วหยังนะครับ เฮาก็มาป่นๆ กั๋นอี้หมดนะครับ แล้วเฮาก็เอาไปแจ่นะครับ เอาไปแจ่น้ำไว้เนาะ ง่ายๆ นะครับ ก็เปิดน้ำใส่ไปเลยนะฮะ ก็แจ่น้ำไว้ทิ้งไว้นะครับ มันจะมีเศษหยากไย่แล้วก็ถั่วตี้ลอยนี่บ่เป๋นหยังนะฮะ เก็บหยากไย่ออกก็พอเนาะ ถั่วตี้ลอยเดี๋ยวมันเม็ดมันอืดน้ำอิ่มน้ำมันก็จะจ๋มไปนะครับ แต่ถ้าหลังจากสักต๋อนเย็นมานะครับ สัก 10 กว่าชั่วโมงนี่ ถ้ามันยังบ่จ๋มนี่ก็เอาไปทิ้งเลยนะครับ เพราะว่ามันบ่ดีละ <laughs> นะครับ แล้วเฮาก็แจ่นี่ แล้วก็เอาทิ้งไว้แหม 1 วันเนาะ แล้วเย็นมาก็